ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับรถกระบะกันบ้างนะคะ เข้าใหม่อีกหนึ่งคันพร้อมนำเสนอนะคะ ออกรถกับพลอยใช้เงินเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท คือจบทุกอย่างค่ะ ฟรีค่าดำเนินการค่าจัดค่าโอนภาษีพรบขัดเคลือบสีเปลี่ยนถ่ายนำ้มันเครื่องใดๆ ให้ครบค่ะ บริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะ เพื่อนๆอยู่จังหวัดอะไรกันบ้าง พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ มามาทำความรู้จักกันนะคะ คันนี้เป็น Toyota Revo นะคะ เป็นตัว Cab Z Edition นะคะ จะสวยขนาดไหนเดี๋ยวเราไปชมกันทุกจุดเลยดีกว่าค่ะ เครื่องยนต์นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ดีเซล กระจังหน้าโฉมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ หรือเพื่อนๆนะคะเรียกฉายาของเขาว่าหมูป่านั่นเอง Revo หมูป่านะคะ นี่นะคะ กระจังหน้าโครเมียมชุดใหญ่เท่ๆเลยค่ะ ไฟหน้าฮาโลเจนนะคะ และคันนี้นะจะบอกว่าได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เองนะคะ ปีน้อยๆเลยนะคะ รถเพิ่งเกิด <laughs> ได้ล้อเดิมศูนย์นะคะ ทำล้อมาสวยมากๆเลย พร้อมยางคุณภาพดีมิชลินด้วยค่ะ กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ ได้ไฟเลี้ยว แอล อี ดี ที่ปลายกระจกค่ะ มือจับสีดำนะคะ ลองลายเคปล่ามาให้ด้วย นี่คือความฉ่ำของรถนะคะ ตัว Z Edition เลย เรามาดูกันที่มุมด้านหลังเลยดีกว่าค่ะ และนี่ด้านหลังของ Revo นะคะ Revo แบบตรงรุ่นเลยนะจ๊ะ โลโก้แบบนี้มาให้นะคะ ภายในนะคะได้แม็กไลเนอร์นะคะของ Toyota จากศูนย์ตรงรุ่นแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆเอาไปขนของ เอาไปเดินทางนะคะ ได้ทุก activity เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันที่ภายในเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น cab ที่เปิดได้ ทั้งซ้ายและขวานะคะ ขึ้นลงกันได้สบายนะคะ ภายในรถคือแบบ คือได้กว้างมากนะคะ ขึ้นลงง่ายนะคะ รถไม่ได้สูงเกินไป เพราะเขาเป็นตัวเตี้ยนั่นเองค่ะ ภายในนะคะ ที่นั่งของผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ในแคปนี้ก็จะได้เบาะหนัง เบาะหนาเลยนะคะ นั่งได้สบาย มีลำโพงฝังอยู่ที่ประตูด้วยนะคะ นี่คือบรรยากาศภายในค่ะ และสำหรับเบาะนะคะของคู่หน้านะคะ ที่นั่งคนขับนะคะ ที่นั่งด้านข้างก็จะเป็นเบาะนะคะ ตัดเย็บนะคะด้วยผ้าทรงสวยมากๆ ยืดหยุ่นรับน้ำหนักได้ดีนะคะ ดีไซน์ทรงสปอร์ตแบบนี้มาให้ นี่ค่ะ ได้พวงมาลัยถุงลมนิรภัย เอส อาร์ เอส ด้วยนะคะ คันนี้จะบอกว่าไมล์วิ่งไปไม่เยอะทุกคน เดี๋ยวพลอยให้ดูนะ เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ไมล์นะคะ อ่ะ วิ่งไป สี่หมื่นหกพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด นะคะ พลอยเปลี่ยนถ่ายนำ้มันเครื่องให้แล้วด้วยนะ จอตรงกลางนะคะ ได้จอทัชสกรีนเลยนะคะ ช่องเสียบสาย ยู เอส บี อยู่ตรงนี้ ปรับแรงลมที่ทางอุณหภูมิตรงนี้นะคะ เกะวางของนะคะ คันนี้ก็เป็นเกียร์ธรรมดาให้เพื่อนๆได้ขับกันแบบสนุกๆเลยค่ะ นี่จ้ะ โอเคนะคะ อีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะคะ และจัดมาให้แล้วเพื่อนๆคะ อย่ารอช้านานๆมาทีของดีแบบนี้นะคะ นี่จ้ะ อ่ะ คัดมาให้แล้วมีไฟกลางเก๋งไฟหน้าเก๋งให้ครบชุดเลยนะคะ และคันนี้ก็คือ Revo Z Edition สองจุดสี่ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เราเรียกกันว่า Revo หมูป่านะคะ คันนี้ราคาพิเศษเพียง สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียง หกหกแปดแปด นะคะ ได้สูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดกันไปเลยค่ะ อยากได้คันนี้ติดต่อช่องทางหน้าโปรไฟล์ หรือติดต่อช่องทางด้านล่างคลิปก็ได้นะคะ บริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศนะคะ กับบรรยากาศดีๆแบบนี้นะคะ ได้กระบะนะคะ ไปเที่ยวปีใหม่สักคันนะคะ แล้วเพื่อนๆจะมีความสุขนะกับการเดินทางนะคะ ไปไหนมาไหนสะดวกกันได้แบบนี้เลยนะคะ อย่าลืมนะนะคะ subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ เดี๋ยวรถสวยๆนะคะ จะมีให้คุณดูทุกวันที่นี่เลยนะคะ